มันมันจังบ่ลุกหลาย
ราชนีปวกวะนี่
เออ
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งปวกแต่คันเอิ้นแท้ก็แบบ
แต่ว่ามันหงที่ก็กินบ่บอกมันจะบอกซะละอ่า
เพี้ยวะนี่
สวดด้วย
เฮียเขาเอิ้นแบบว่า ผู้ยิ่งใหญ่
ตัวเพี้ยวะนี่
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งปวกอะไรไป
เออตัวตัวแมงเมาก่อนพ่อเฮ็ดโคตรก็จะเป็นความเรา
มันบ่มีแฮงหยังเลยเนาะ
มันบ่มีหยังนะมีแต่หมู
หัวหันหัวแมงเมาแต่ว่าตัวตัวขาวจุ้งพุ่งยังวะ
มีแต่น้ำมันมาอยู่ในท้อง
โอ้
เป็นเกือบสองขโมยละนะโว้เนาะ
พวกนี้ที่หากินไหมมันกินแต่ละมื้อน่ะ
อ่า
นี่หยังก็ยามันเขาต้องเอาไปให้มันอยู่ใน
คันโพนนี่บ่มีมันแล้วมัน
แรก โว้กูก็ไปป้างคน
เป็นโพนห้างกันบ่
นอนมึง มึงเมื่อวานนี่บักนึงสามร้อยห้าสิบกิโลตุ้ยไปเลิกโว้
อ้างเราคุณห้างรถ
ได้ไปลดน้ำหนัก กินอาหารนั่นเคยกินสองถ้วยต้องกินแค่ครึ่งถ้วย
โอ้ตู
เมื่อยได้ก็ยาง
มันไปใส่บ่ได้นะมีแต่นิ่งนิ่งได้เท่านั้นแหละ
ไปใส่บ่ได้เนาะ นิ่งได้เท่านั้น
ก็ไปใช้บ่ได้ก็อย่างนอนกับเตียงแบบนั้นนะห้าปี ไปลดน้ำหนักจากอาหอนจนกูเป็นจะตายเมื่อยได้ลดได้
ราชนีปวกวะนี่
พิซซ่ากินละมื้อละเจ็ดถาด ในอันยูทูบน่ะ
<laughs>
พี่โคตรเลยว่ะ
อ้วนให้อ้วนวายว่า
เจ้าราชนีปวก
อันนี้ใส่พรว่าชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเอาถ้วยมาถ้วยหนึ่งมากินโอ
จะได้หามลงไปรถ
้ กับตู้ดอนลงกับตายกูสีแตกหลายโพดท่านออกไปว่า
รถกู้ภัยมาคนน่ะ
กินลายกับบุญดีท่านออก
ไปบ่ได้มีแต่นิ่งได้เท่านั้นแหละ
ได้ อ่าผมบอก
แต่ว่าคือเว้าแหละคันแม่น